มึงอยากเจอน้องสาวมึงไหม งั้นมึงเอาสร้อยเส้นนี้มาให้กู
อืมไม่ให้
เดี๋ยวพาไปเจอน้องสาว คุณเมย์ครับ ตอนนี้โครงการที่วางแผนไว้กำลังไปได้ด้วยดี ส่วนตอนนี้คนงานกำลังดำเนินการครับ
พี่เมย์พี่ แถวนี้ผมเช็คไว้แล้ว เป็นไปตามแผนเลย ผมว่าเดี๋ยวเราไปเช็คตรงนู้นหน่อยดีกว่า
ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมขอดูสร้อยเส้นนั้นหน่อยได้หรือเปล่า
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ
สร้อยเส้นนั้นเหมือนของน้องสาวผมที่หายตัวไปยี่สิบปีก่อนนะครับ ผมขอดูหน่อย
นี่คุณพูดเรื่องเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย โกพาขอทานนี่ออกไปหน่อย
เฮ้ย ออกไป
ขอดู
ออกไป มานี่ไป
นี่มี นี่นี่นี่ เออน้อง
ไหนไปดูสิ มึงอยากเจอน้องสาวมึงไหม งั้นมึงเอาสร้อยเส้นนี้มาให้กู
อืมไม่ให้
เดี๋ยวพาไปเจอน้องสาว งั้นรออยู่ตรงนี้แป๊บนึง รออยู่ตรงนี้นะ
เป็นไรอ่ะ
พี่จำขอทานเมื่อเช้าได้ไหมอ่ะ
จำได้สิมีอะไรอ่ะ
ผมว่าผมต้องบอกเรื่องนี้กับพี่แล้วอ่ะ คือว่าตอนเด็กๆแม่เคยบอกกับผมว่า
น้อง
นี่ แกอยากเจอน้องสาวแกหรือเปล่า ฉันมีสร้อยวิเศษ ถ้าแกใส่แล้ว วันนี้แกจะได้เจอน้องสาว
ต้องวิเศษเหรอ
ใช่ มา มาลองใส่ดู แล้วก็นะ ถ้าใส่สร้อยให้แกแล้ว แกได้เจอน้องสาว แกต้องยกสร้อยเส้นนี้ให้ฉัน ตกลงไหม
ไม่เจอจริงๆเหรอ
จริง ฉันไม่โกหกแกหรอก งั้นเดี๋ยวเราไปหาน้องสาวแกกันไหม เดี๋ยวพาไปเจอ ปะ เราไปหาน้องสาวกัน
ไม่เจอน้องเหรอ
คือว่าตอนเด็กๆแม่เคยบอกกับผมว่าแม่เก็บพี่มาเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์แล้วพี่ก็มีพี่ชายอยู่หนึ่งคนผมว่าขอทานคนนั้นน่ะอาจจะเป็นพี่ชายของพี่ก็ได้
แกเอาเงินยี่สิบบาท ไปให้น้องผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นสิ
พี่ พี่เป็นพี่ชายของหนูที่หายไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะนี่ไง เรามีเหมือนกันเลย นี่ เห็นไหม พี่เชื่อหนูสิ
งั้นในเมื่อแกเจอน้องสาวแกแล้ว งั้นตามสัญญา แกต้องยกสร้อยเส้นนี้ให้ฉัน พาน้องสาวแกกลับสิ
เอาน้องกลับบ้านกัน
พี่ หนูลืมของอ่ะ เดี๋ยวหนูขอกลับไปเอาแก้วหนูก่อนได้ไหม
น้องน้อง
หายไปไหนแล้วอ่ะ โก ขอทานคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
อ๋อ ผมไล่เขาไปตรงสะพานแล้วครับ อยู่แถวๆสะพานนะครับ ใช่ ออกมาได้แล้ว ตามแผนเดิมที่วางไว้ ไป คุณเมย์อยู่บนสะพานนั่นน่ะ เราไปกันเถอะ คุณเมย์ครับ ผมมีข่าวดีจะบอก ผมเจอพี่ชายของคุณที่หายสาบสูญไปแล้วนะครับ นี่ไงครับ พี่ชายของคุณ น้องเมย์
คุณมีหลักฐานอะไรอ่ะ
นี่ครับ นี่เป็นสร้อยคอที่เหมือนที่คุณเมย์ใส่อยู่ครับ น้องเมย์เรากลับบ้านกันเถอะ ทำไมล่ะครับคุณเมย์ เขาคนนี้ยังไงครับ ที่เป็นพี่ชายของคุณ
คุณยังจำเพลงที่เราเป่ากันตอนเด็กๆได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
น้อง